เอาละอีกวันหนึ่ง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของไอ้โรเซนเบิร์กนะครับผม หรือโรงแรมนั่นแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมอยู่ที่ไหน ตอนนี้ผมก็ได้มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งแล้วนะครับผมไม่ต้องบอกว่าผมใช้วิธีการไหนมานะฮะ วันนี้ผม หายไปนานเลยนะครับหลังจากที่เจอกันวันนั้น เพราะว่า ผมหลังจากการถ่ายทำนั้นผมขับมอเตอร์ไซค์ชนตากล้องนะฮะ ตายไปคนหนึ่งครับไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวมันก็ไปเกิดที่โรงพยาบาลครับตอนนี้ผมก็ได้กล้องใหม่ ขอโทษทีครับผมไม่น่าเล่นมุมกล้อง ตอนนี้ผมก็ได้ตากล้องคนใหม่นะครับซึ่งไอ้ มันจะมายุ่งอะไรกับกูตอนนี้วะฮะ ผมก็ได้ตากล้องคนใหม่นะครับซึ่งเขาสามารถเล่นมุมมองได้หลายๆแบบ เดี๋ยวบางทีเราอาจจะได้เห็นหน้าเขากันในเร็ววันนี้เอาละรถข้างหน้าเป็นเป้าหมาย ตามอะไรตากล้องแล้วๆก็ดาวรถเล่นซะงั้นเอาเฮ้ย ขโมยเลย ได้มาละ รถคันสีแดงอันนี้นะครับ เขาเปิดเพลงแล้วฟังด้วยนะฮะผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็นะงั้นแหละ เอาละหลังจากวันนั้นที่ผมพาทุกท่านนะครับไปดูเกี่ยวกับเมืองไวซิตี้แล้วนะฮะ วันนี้ผมก็จะพาไปดูชีวิตการทำงานของ Tommy นะครับติดตามติดชีวิต Tommy 24 ชั่วโมงนะครับเป็นชื่อรายการที่เพิ่งคิดสดแล้วนะฮะ มีผู้ว่าจ้างคนหนึ่งครับ ไม่ใช่ผู้ว่าจ้างหรอกไอหาตัวไหนก็ไม่รู้นะฮะ โทรมาหาผมให้ผมไปที่โทรศัพท์สาธารณะแล้วจะให้กูไปทำไมทำไมไม่พูดกันตรงนี้ นะ ก็มาถึงกันแล้วนะครับอย่างรวดเร็วจอดรถขวางชาวบ้านเขาอย่างนี้แหละ แล้วก็เห็นโทรศัพท์สั่นๆนะแล้วก็เข้าไปเลยนะครับ อย่าพูดมากอะไรขนาดนี้ โอเคจบแล้วนะครับ เขาบอกว่าให้เราไปเอา ทำการลอบสังหารพวก สมาชิกของแก๊งยูโรเปียนนะครับ ซึ่ง ก็ไม่รู้หรอก แต่เพื่อเงินนะเขาให้อาวุธ2ชนิดนะครับมีปืน UZI แล้วก็ sniper ล่าสัตว์นะครับเราก็ไปที่จุดแรกนะครับอยู่ใกล้ๆนี้วิ่งไปก็ได้ครับรูปสามเหลี่ยมอ้าว โทษทีนะตามมันไวเลยวิ่งไปเอามอเตอร์ไซค์ซะก่อนโอเค ทำไมมันอยู่ใกล้ๆอย่างนี้นะแล้วมัน ยืนจุดเป็นการลงรถอย่างเท่มาก นะครับใช้สไน ไม่ต้องจะดีเหรอ ระดับนี้แล้ว Tommy ใช้ปืนเล็กก็ได้นะเดี๋ยวเล็งเชียวดู เล็งที่พุงบุยๆนั่นแหละเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปคนที่ชื่อดิกแทนเนอร์นะฮะชื่อแม่งโคตรเป็นมงคลเลยครับดิกนะฮะ เราขับรถไปกันเลย มอเตอร์ไซค์นี้รู้สึกผู้ว่าจ้างเขาจะให้มั้ง เพราะมันเป็นรถสีขาวนะครับซึ่งปกติในเมืองไม่มีใครขับสีขาวกันเท่าไหร่นะฮะ เอาละ อยู่ใกล้ๆแล้วเอ้ยอุ้ยเกือบล้มแล้วไง ไปทางซอกซอน
All right, we got some more rock lined up for you.
นะครับไป ใครบอกว่า GTA ต้องเป็นเกม First Person Shooter นะฮะ FPS ก็ได้จริงๆทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูไอ้เหี้ยนี่
Rock and roll.
FPS แม่งเข้าจังหน้ากูเลย บุคคลที่หนึ่งนะครับ ไป อยู่ใกล้แล้ว อีอยู่นี่นี่เองอยู่ในผนังเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขารู้ตัวหมดอ้า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวแม่งรู้ตัวแล้วใช่ไหมแล้ว ยิงพื้นหาพ่อมึงไม่รู้ วิ่ง ขับตามไปแล้ว นะฮะเป็นรถของไอ้หน้าไหนก็ไม่รู้หรอก แต่มันมามีปัญหากับผู้ว่าจ้างผมไม่ได้นะครับ งานสำคัญที่สุดจริงไปเรื่อยแต่มันก็ไม่ครับ กระสุนก็จะหมดไหมเนี่ย อะไรว้ายมันจะไม่เว้ย โอเครอดแล้ว แต่กล้องก็รอดไปด้วยนะครับโอเคดีแล้วแต่กล้องไม่ตายอ่ะนั่น เป็นคนที่ใจดีจริงๆเลยเผื่อแผ่ทรัพย์สินไอ้หานี่มีวันทำไมโอเคไปกันเลยนะครับ ต่อไปเลยที่จุดสีเหลืองต่อไป ไปกัน ผมไม่ชอบเลยฮะ เสานี่ ขับมอเตอร์ไซค์ทีไรแม่งมีปัญหากับผมตลอด นะครับ ไอ้ตำเอ้ยอะไรวะเฮ้ยมึงขับไปชนกูมึงยัดข้อหาอย่างเนี้ยเออตำรวจนี่ ตำรวจไวซิตี้นี่แย่นะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเขามาชนผมเขามายัดดาวผมซะงั้น เอาละ ขับลุยป่าไปนิดนึงนะครับเพื่อเก็บดาวเอ้ยไม่ใช่ ต้นไม้ก็เกลียด ไป PCJ PCJ หรือ PCG ไม่รู้นะฮะเป็นชื่อมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้นะครับ เราจะทำให้เป็นแบบนี้ไม่ได้เราต้องซุ่มนะครับตอนนี้เขายังไม่รู้ตัวใช้ทนายเฮ้ยอ้าวชิบหายไม่รู้ตัวแล้วนั่นยิงไข่ไปทีนึง ฮะ กระสุนปืน UZI ผมก็เหลือน้อยครับผมว่าเก็บปืนไปนี่น่าจะช่วยอะไรได้มั้ง โอเคได้กลับมาแล้ว ขับไล่ตามตัวไปก่อนครับ เอา เฮ้ย คนยิ่งรีบๆอยู่เดี๋ยวมันหนีไปทำไมเนี่ยฮะ แย่จริงๆเลย โอเคเจอแล้วเจอมาแล้ว ต้องไประยะใกล้แล้วยิงให้ได้นะครับ ไม่งั้นก็เปลืองกระสุนฟรี เกือบคือเออ <laughs> ขับลอดใต้จักรแลคุณตำรวจเอ้ย เป็นมอเตอร์ไซค์ที่กากอะไรขนาดนี้นะฮะ นี่แต่กล้องเราก็ตามติดตูดเอ้ยไอ้อบังนี่จะมีเรื่องใช่ไหมฮะฮะฮะใช่ไหมลงมาเลยมาลงมาเลยมามาเดี่ยวๆเลยมา ที่ ไปขายโรตีไป จะมาขับแท็กซี่ทำดอยเลย
V-Rock, home of the Vulture in Vice City.
ที่ ไปเลย
The Vulture is our mascot, which
ไอ้รถตัวนั้นก็วนเอ้ยรถกระบะนะฮะก็โง่วนอยู่นั่นแหละ
The guys who wear the suits and
กระสุนผมจะหมดแล้วเหลือแค่30 นัดต้องทำให้มันไหม้เอ้ยพลาดอีกแล้ว
You're wrong. I hope I die before I get old.
ทำไงดีเนี่ย
I'm sure I will, thanks to this life of excess I lead.
เราก็ต้อง ทนไปก่อน ขอรู้ทีครับกระโดดลงมาแล้วก็ปิดกันแล้วก็ยิงอะไรของมันเนี่ยฮะเดี๋ยวเอาใหม่โหยิงไม่โดน เหลือกันแค่3นัดฮะเราต้องสรุปมันไหม้ให้ได้
Fine T-bone steak, going to a baseball game,
จะใช้ไรเฟิลระยะใกล้ ก็ยากซะด้วย
shooting a gun. Maybe it's the freedom to go into a
ครับ วอนรัฐบาลช่วยแก้ไขเรื่องนี้ทีนะครับ แม่งเอ้ยวางเสาไว้ทั่วเมือง
When you buy an import, you take a hot meal off a hard-working American's table.
เอ้ย จะทันไหมเนี่ยเวลาก็น้อยลงเรื่อยๆ ก่อนที่พวกแก๊งนั้นมันจะหายไปนะครับเราต้องรีบจัดการนะฮะ ตอนนี้มันอยู่กัน
There, there.
ที่
This poor girl's going to starve to death just because you bought a cheaper, more efficient Maibatsu.
เรียกว่าไงเดีย เรียกว่าแถวๆห้างแล้วกันนะฮะ
Without gross symbols of excess,
เราขับ ล่ามันไป จนถึงหัวเหนือ
what will Americans have to look up to?
เมืองแล้วนะฮะ
Our tech industries are threatened.
เอาละต้องยิงใน ระยะใกล้ที่สุดเอ้ย
Cars, pornography,
มันเป็นการไล่ล่าที่ ยาวนาน
and they need your help.
ยิงสักนิดนึง
So the next time you buy a car, a piece of
กระสุนหมด ชิบหายแล้ว
literature, or a missile defense system,
ทำไมดีวะเนี่ย จะ tackle ก็ไม่ได้ tackle ทีก็ล้ม
make sure you do the American thing.
เอ้ยจะล้มไม่เลยรอดแล้ว ดาวขึ้นอีก
Lock up your daughters.
ไม่มีทางแก้ตัวเราต้องใช้ shotgun นะครับเป็นการสรุปมัน
Your son.
ต้องนำหน้าไปเยอะเลย
This is coming to town.
แล้วค่อยทำการเปิดซิงนะฮะ ยิงให้มันไหม อ๋อดาว เอาละตรงนี้แหละเป็นไม่ดี เอาละสละชีวิต Tommy สู้จะไม่แล้ว อ้าว ทำไม ต้องเริ่มใหม่เลย อีเขียนไว้เขียบแม่งเลย ไม่เป็นไร Tommy จะไม่แพ้กับเรื่องแค่นี้เด็ดขาดนะครับ ผมจะสู้ต่อไปเพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติ และเพื่อ ค่าใช้จ่ายรายเดือนของผมนะครับ เมื่อกี้ตายไปทีนึงเกงในขาดโอ้โหแม่งลอยไปนู่น กางเกงในขาดไปตัวหนึ่งต้องซื้อใหม่อีก มีเงินตั้ง32,000แต่ไม่มีบ้านอยู่ต้องอาศัยบ้านเพื่อน มันไรไส้ เฮ้อ ไอ้นี่ก็ทะยานช้าจังให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม ได้เงินมา44เหรียญทำหาอะไรไม่ได้หรอก โอ้ยนั่น หาเรื่องอีก เฮ้ย จะว่าไปแล้วฮะไอ้ รถปอนี่ก็เหมือนกัน เหยียบคนไปสิบสิบคนเพื่อมาช่วยชีวิตคนคนเดียว มันโง่หรือมันฉลาด โอเควิ่งไปที่โทรศัพท์สันได้กันที่เดิมนะครับ เอาละ พอแล้วพอแล้วไม่ต้องพูดแล้วกดข้ามเร็วๆข้าม ดีมาก เราก็วิ่งไปที่เดิมนะครับ เจอมอเตอร์ไซค์คันงามจอดไว้ด้วย เฮ้ยเอาผิดทางโอเค วิ่งลอดดงบางนี้ ได้ปืน2ชนิด ขึ้นมอเตอร์ไซค์ แวนบอยไปเลย ไปยิงไอ้หมูอ้วนนั่นก่อนฮะคราวนี้เราต้องแก้ตัวเราจะไม่ทำให้พวกนั้นรู้ตัวแล้วครับ พอเกิดรู้ตัวอีกเป็นเรื่องนะฮะต้องมานั่งไล่ฆ่า เอาละ กำลังซ่อมป้ายใช่ไหมมึงนี่โดนซะ งั้นต่อ ดิกแทนเนอร์นะครับ เฮ้ย เพลง rock ยุค80นี่มันดีจริงๆ80ป่าวะไม่รู้ เอ้ยบวกกับสกูตเตอร์ คนตีนยิงไม่งตัวนี่ ขับไม่ดูตามาตาเรือฝ่าไฟแดง แย่จริงเลย นี่เรากำลังด่าตัวเองอยู่หรือเปล่า นะครับ ต้องแก้ตัวแล้วคราวนั้นเราแปลงนั้นเราต้องหามุมดีๆนะฮะ เพื่อที่แบบส่องสไนนัดเดียวหล่นออกมาจากรถเลยนะครับ เอาละตรงนี้แล้วกัน ขับขึ้นบันไดไปเลย เอาละตั้งใจเย็นๆ Sniper Ghost Warrior เอาละเล็ง เตรียมยิงดิกแทนเนอร์ตายซะนี่หัวขาด เรียบร้อยนะครับ เอา <laughs> ขาไปเกี่ยวกับราวบันไดซะงั้น โอเค โอเค ต่อไปก็บื้ยเอ้าอะไรวะเฮ้ย นี่ล้มทีเดียวตายเหรอ โอ้โห Tommy ชีวิตอนาถเลยขนาดนี้ ตายมากี่ทีแล้วเนี่ย2 ทีเห็นจะได้ แล้วเมื่อไหร่งานผมจะเสร็จสักทีเนี่ย ผมก็ลุ้นตัวเองจนเบื่อตายหาแล้วเนี่ย European Gang Plan to hit by Bank in Vice City ข้ามดิ เฮ้ย พูดมากอีก คืนนี้ผมต้องรอมันอ๋อโอเคนึกว่าจะข้ามไม่ได้ซะละ เอาตะกล้องวิ่งตามมาเลย ต่อยแก่ไปทีนึง ไม่ดีนะครับแต่คนแก่ไม่ดีไม่ดีจริงๆหนูๆอย่าเลียนแบบ เอาขึ้นมาโอเคแสงอาทิตย์เข้าตา โอ้ยตำรวจแม่ง The Matrix ท่าเดิม sniper เล็ง ยิงสุดยอดเร็วๆ กระชับฉับไฟไร้ไมตรีเร็ว ผมรู้สึกจะเบื่อกับภารกิจนี้ ไม่ติดกำแพงเลยไม่นะครับเราต้องระวังนะฮะเมื่อกี้ล้มไปทีเดียวตายห่าซะแล้ว ชีวิตคนนี่มันช่างเปราะบางจริงเลย บอกให้ระวังอยู่หยกๆนี่ก็ ตากล้องก็ไม่ช่วยคิดจะ อะไรหน่อยเลย อย่างน้อยก็มาจับรถยก ไปอีกทาง <laughs> โอเค
Vulture. Is the rock where rock and roll reigns supreme.
ตามสเต็ปเดิมนะครับ
Where we'll peck your eyes out.
This is the 100% official home of Rebellion with me,
ขับสกูตเตอร์เดี๋ยวมันเนี่ย ช้าๆ ครับเงือบง่ายๆ
Lazlow, the Rebel.
กระโดดนั่นแหละ สุดยอดโปเช ดิกแทเนอร์บุ้ม หมวกหลุดเอ้าไม่ขึ้นข้อความเลยเหรอ โอเค <laughs> นึกว่ามันจะค้างซะแล้วนะครับ เป็นต่อฮะ มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่พอดี อ๋อมอเตอร์ไซค์ก็ได้ใส่หัวมันยังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะยังนั่งเอ๋ออยู่ในรถ
We need you.
โอเคไปกันต่อนะครับ
I'm a man of peace. I'm done killing. I want to raise a family.
เดี๋ยวจะ อุตส่าห์ดีใจที่รถแม่งหยุดแม่งวางแผนฆ่ากูแน่ๆเลย อี วิ่งไปเลยไปขายโรตีกับไอ้บังนั่นไป
The heart of America to the jungles of Cambodia, follow one man's quest for peace.
ชักน่าเบื่อ โห ชนอย่างนี้นี่ทีอย่างนี้แม่งไม่ตายทีเมื่อกี้ล้มทีเดียวตาย ไม่รู้ว่ามันใช้ตันกะอะไรคิดเนี่ยฮะ
They've got your wife, but I'm not married. You are now to America.
คราวนี้ต้องระวังนะครับบางทีอาจจะมีเหตุการณ์ซ้ำร้อย เลือดเหลือ13โอ้พ่อหนุ่มทำอะไรลงไป <laughs> กูว่านะ คราวนี้ก็คงไม่รอด ผมว่าต้อง ทำอะไรสักอย่างแล้ว ล่ะ
He would have been a fine American.
พอดีเลยร้านพิซซ่านี่
I'll cry when
ขับมอเตอร์ไซค์แม่งพุ่งเข้าไปในร้านเลย นะฮะคนขายไม่ตกใจเลยครับ กินเสร็จแล้วก็ยิงนะฮะเป็นพฤติกรรมที่ดีของ Tommy นะครับ
Evacuator Part 2.
ไป
Rated PG. May include patriotic garbage.
นั่นไง เพิ่งจะเตือนอยู่ยก เสามีเรื่องเหรอฮะ เฮ้ยลืมไปเดี๋ยวกระสุนหมดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้อง save เอาไว้
You want and some you don't. I
เมื่อกี้ฮะบ้ามากยิงกับเสา
want some mother father
โอเคคราวนี้ต้องค่อยๆหลบ
V-Rock.
โอเคไปในทิศทางนั้นนะฮะทำให้เราสามารถใช้ sniper ได้นะครับ เพื่อความแม่นยำยาเม โอเค คราวนี้ต้องใจเย็นๆเอาเฮ้ยมันเห็นแล้วแล้วไปแล้วสิสงสัยต้องใช้ปืนกลน้อยคอยรัก ไอ้ shotgun นี่ก็อะไรฮะตายให้หมดเลยไอ้ผู้หญิงนั่นโง่ลงมาก็ตายไปด้วย ไม่ต้องไปเก็บ shotgun แล้วเสียเวลา เฮ้ย น่าจะจัดฉากรวม Tommy สะดุด ขี้มด ชนต้นไม้ชนเสานะครับ คงจะได้ รายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ แบบมีเป็นร้อยฉากแล้วตอนนี้ ตำรวจก็หาเรื่องกับผมด้วยนะครับ มันอาจจะไปสนตำรวจครับตำรวจทำอะไรไม่ได้หรอกครับมีรถถังมาแม่งก็ขับรถถังแล้วก็ลงจากรถถังมายิงเฮ้ยไม่แล้วไม่แล้วอู้ ดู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  เรียบร้อยต่อไปนะนิกก้องนะฮะ <laughs> ชื่อเหมือนคนไทยนิกก้อง ไม่เหมือนคนไทยนะเหมือนคนญี่ปุ่น เขาอยู่ที่อะไรนะอ่านไม่ทันถ้ามันมี GPS แล้วนะครับ เรื่องนี้อึดมากนะครับ แล้วก็ดีมากด้วยผม ไม่ว่าผมจะขึ้นรถคันไหน ตั้งแต่รถสปอร์ตหรูๆยันรถขยะแม่งยังมี GPS ให้เลยนะหลุดออกจากรถยังมี GPS นะครับ มันติดลูกตาไม่ตลอดโอเคช่างมัน ฮึบ หนักก็หนักยังยกขึ้นมาได้ โอเครู้สึกอยู่ใกล้นี้นะฮะ เขาทำอะไร กูว่าไปเล่นตลกดีกว่าไหมเนี่ย แบบเป็นตัวเจ็บนะฮะ โดนมาเป็น10 กว่าทียังไม่เข็ด เอ๊ะ เขาอยู่บนเรือนะครับ อันนี้คงช่วยไม่ได้ต้องใช้ sniper ซูม ยิง SK แม่งหลบตั้งกังฟูได้ด้วยเฮ้ยจะคนไปไหนนั่นไม่โดนอีก เฮ้ยทำไมไม่โดนเนี่ย เรียบร้อย โหตอนแรกเมื่อกี้เขาตั้งการ์ดด้วยนะเนี่ย ครับกังฟูย่อเก็บกระสุนได้นะครับ แต่ก็ไม่รอดนะฮะ ไปคนเอาไปนะครับเมื่อไหร่มันจะหมดทีวะ เห็นว่ามี9 คนมั้ง ใช่ปะโอ้โหเยอะเลย เวลาก็เลยหลอไปเรื่อย ร้องเพลงเล่นนะครับ เห็นวิทยุร้องได้ผมก็อยากร้องบ้างนะฮะ อยากเกิดวิทยุจริงๆเลยร้องเพลงเพราะมาก แต่เกิดเป็นมันก็คงทำอะไรไม่ได้ จะกินเล่นซ้ำนอนก็ไม่ได้ อันนี้รู้สึกเขาเคลื่อนที่เร็วนะเหมือนน่าจะอยู่บนรถนะฮะคงต้องดัก เอาละ ไอ้หมอนี่นะครับมันเดิบโดนซะเนี่ยอ้าวหมดแล้วเหรอ อะไรกันแค่นี้เองเหรอ อ้าว นะครับ ตอนนี้ก็ผมทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็นึกว่าจะมี9 คนแล้วหานั่นวิ่งทำไม เจอ ปืนนัดเดียวนี่วิ่งหนีอ้าวชนไป ผมก็จะพาไปสถานที่หนึ่งครับที่ เป็นสถานที่ที่ผมชอบไปเล่นนะครับ ไม่แพ้กับMy Blue Club เลยนะฮะ ซึ่งคราวที่แล้วผมไม่ได้พาไปนะฮะ ผมว่าคราวนี้เข้าไปก็คงจะสนุกน่าดู ก็จะไปเยี่ยมคนนะครับแม่นี่แหละอ้าวแล้วมันวิ่งมาทำไม นะครับมีเพื่อนผมอยู่ข้างในนะฮะเดินเดินอยู่นะฮะ เอาสวัสดีเพื่อนว่าไง เฮ้ยอะไรวะทำไมดาวขึ้น ผมแค่จะมาเยี่ยมเพื่อนผมนะครับคุณตำรวจอย่ามาใส่ร้ายป้ายสี นะฮะ ชิบหายละมันคงฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง อย่างน้อยผมก็ขอจะพาทุกท่านเข้าไปทำภารกิจที่สำเร็จนะคือการไปดูคุกนะหลีกทาง ดีมาก นะในคุกก็เป็นอย่างนี้นะครับมีที่นั่งสำหรับคุกรวม ดูเล็กๆนะฮะแต่ทำไมไม่มีใครเข้าคุกเลยก็ไม่รู้ตอนนั่งก็นั่งกันอย่างนี้ฮะ เป็นการสาธิตวิธีการนั่งที่ถูกต้องนะครับต้องตั้งการ์ดกังฟูด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็น ดีนะครับเป็นห้องเดี่ยวนะฮะเปรียบเหมือนคอนโดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้ยแม่งโดนแม่งไป วิ่ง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  ตอนนี้ต้องค่อยๆแอบเนียนนะฮะ เดินเราเห็นในมุมมืด นี่ไปนั่นหนึ่งนะฮะกระโดดวิ่งมาซูเปอร์แมน เดี๋ยว ไรเฟิล3ดาวแล้วครับ ตื่นเต้นน่าดูนะตอนทำอะไรแบบนี้เอ้ยยิงไม่โดน เมื่อกี้ใช้ quick scope หน่อยนะไม่โดนนี่เอาไปแล้ว ยืนตามระเบียบดีมากอ้าวเซอร์โง่กระโดดไปชนผนัง ใช้อะไรคิดนี่มือเปล่าให้ดู เรียนศิลปะการต่อสู้มาจาก อ้าว ยังเล่าไม่จบตายซะละ โอเคนะเราจะไปดูห้องเดี่ยวกันนะครับมีห้องส้วมอะไรให้เรียบร้อยนะห้องนี้ปิดนะครับ เอาละหลังจากที่ดูคุกกันเสร็จแล้วนะฮะแล้วตามระเบียบพักโอเคเอ้า ทำไมต้องยิงหนู นะฮะเป็นตำรวจที่แย่มากยิงทำร้ายประชาชน ไม่ค่อยชอบเลย ทำไมเนี่ยต้องวิ่งไล่ฆ่าประชาชนเงี้ย แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าต่อยประชาชนจะได้เงินนะฮะต่อยแม่งอ้าวชิบหายโดนตำรวจ แม่งเป็นงี้ทีเอาต่อยประชาชนแล้วไม่ได้เงินนะ เฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้ตำรวจ ผมต่อยคุณแค่หมัดเดียวนะ2 หมัดแล้วทำ3 หมัดแล้วทำไมอ่ะฮะ4 หมัดทำไมวะฮะเอาปืนมายิงบ้างเดี๋ยวไม่มีปืนซะด้วยต้องศิลปะการต่อสู้ แม่ไม้มวยไทยโอเคเรียบร้อยแล้ว วิ่งหนีกันนะฮะ เอ้ยลืมเก็บปืน อย่างแรกนั้นเราก็จะพาทุกท่าน พาหนีนะฮะซึ่งผมก็ยังไม่รู้จะทำไง ไอ้ไม้นี่ก็ดีมากนะฮะตบทีเดียวแม่งกระเด็นออกจากรถ คงต้องใช้บริการ ดีไหม จะใช้ Pay and Spray ดีไหม หรือเราจะขับไปเรื่อยๆนะฮะ ที่ Vice City นะฮะ จะเล่าประวัติเกี่ยวกับตำรวจให้ฟังนะครับ ซึ่งหัวหน้าตำรวจลอย หัวหน้าตำรวจนี่นะครับก็ เขาเป็นคนที่แบบ ก่อนหน้านี้เขาเป็นยาจกทั่วไปนะฮะแต่ชีวิตของเขาช่างน่าเศร้านะครับ วันหนึ่งเขา กำลังหาพิซซ่าหล่นตามพื้นแดกอยู่นะฮะเพราะตอนนั้นเขาเป็นยาจกอยู่ครับ ซึ่งตอนกูไม่มีอารมณ์เล่าแล้ว <laughs> แม่งยิงกูอยู่ได้ตอนนี้ต้องตั้งการ์ดหลบนะยิงทะลุกระจกปุ๊บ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  เดี๋ยวกระสุนสี่นัดนั่นเก็บไปหนึ่ง หมดแล้วมาอะไรละต้องใช้ ไม้ยุทธวิธีไม้ฟาดหัวตบตบตบนะฮะ ออก berserk นะฮะจะทำให้ตบเร็วขึ้น โอเคสงสัยตอนนี้ผมคงไม่มีเวลาจะอารมณ์จะสู้เขาละ หาทางรอดให้ได้ก่อน เอ้ย Pay and spray แย่แย่ฮะร้านนี้คงเปิดเลย ทำไมมันต้องโอ้โหดูแล้วดูตำรวจนอกเครื่องแบบมายืนอ้าวยืนเฉย อ้าวหายไปแล้ว คงจะเป็นเก็บรูนแยกร่างได้นะฮะแล้วก็หายไปแล้ว Pay Spray ก็ เขาเป็นร้านแบบว่า พ่นสีนะฮะซึ่งตำรวจก็โง่ใช่ไหม แบบตำรวจดักรออยู่ข้างหน้านะฮะพ่นสีทีเดียวแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะว่าใครตอนนี้เราก็ต้องรอให้ ดาวหายมันยังกระพริบอยู่นะฮะถ้าเราทำความผิดนิดนึงนี่ โอเคเรียบร้อยละ ต้องขอบคุณตากล้องมากนะครับซึ่งวันนี้เขาทำหน้าที่ได้ดีไม่ว่าผมจะลอยไปไหนเขาสามารถจับภาพทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเปลี่ยนมุมกล้องยังไงเขาก็จับภาพได้ไม่ว่าผมจะดิฟรถยังไงนะครับ สุดยอดจริงนะฮะตากล้องคนนี้ เอาใบไม้บังเขายังจับภาพผมได้เลย เอาละ ตอนนี้ก็ได้เวลาของผมละ ต้องถึงเวลาพักบ้าง ตอนนี้ก็เป็นการขับรถโชว์ไปเล่นๆนะจริงๆผมหาทางกลับบ้านนะผมหลงนะฮะ กำลังหาอยู่เอ้า ก็ กำลังหาอยู่นะครับว่าทางไปบ้านอยู่ไหน ดู GPS ก็งงนะครับมีสัญลักษณ์ อยู่หลายอย่างนะฮะ เฮ้ย วันนี้ก็หมดไปวันหนึ่งครับสำหรับ Tommy อ้าวชิบหาย <laughs> เดินไปตัวเองตายนะฮะ ใครยังไม่เคยลองไปลองซะนะครับเป็นการทำที่ rock มากนะฮะ ฆ่าตัวตายด้วยมอเตอร์ไซค์ตัวเอง เป็นการ <laughs> กระโดด ยังไม่ทำหาเลยสะดุดทีเดียว แล้วคุณป้าคนนี้มากระเดารถทำไม
About pretty much anything, as long as a little bit of
เอาละ เมื่อไหร่จะถึงบ้านสิ เดี๋ยวคราวหน้าเราเจอกันอีกผมจะพาไปทุกท่านครับไปเที่ยวห้างกันนะฮะ ซึ่ง ตอนทำงานก็ผ่านห้างไปทีนึงแต่ไม่ได้แวะนะครับ มันรีบไปหน่อยนะฮะ ในห้างนั้นก็จะเกริ่นๆหน่อยนะฮะมีอะไรหลายอย่างขายเยอะเลยครับ บันไดเลื่อนก็มีนะฮะ แหมทุกท่านอาจจะงงๆนะฮะบันไดเลื่อนอะไรวะ ในยุคนี้มันมีบันไดเลื่อนให้ใช้ด้วยหรือนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับเป็นบันไดเลื่อนสุดเจ๋งนะฮะ ซึ่งเราขึ้นไปแล้วเราจะไม่เคลื่อนที่นะครับโอเค ตอนนี้ก็ ผมก็ชักจะง่วงๆหน่อยละกลับบ้านกันละบ๊ายบาย